สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาชวนทำเมนูนะคะ ผัดฉ่าปลากระพงค่ะ มันก็จะเป็นเนื้อปลานะคะ เราหั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีใบมะกรูด รอบนี้เราใส่ผัดฉ่าเราใส่มะเขือพวงด้วยนะคะ มีกระชายซอยค่ะ กระเทียมนะคะ ทุบพอหยาบค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดา พริกเหลือง พริกอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามี แล้วก็ไฮไลท์ของเราคือพริกไทยอ่อนค่ะ อันนี้เราชอบทานเราก็เลยใส่เยอะนะคะ เราก็จะไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราตั้งกระทะพอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียม คั่วนิดหน่อยนะคะ พอหอม เสร็จแล้วเราก็ใส่กระชายลงไป ใส่พริกไทยอ่อนลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เราทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เราผัดเครื่องปรุงค่อนข้างเกือบสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลา เพราะเนื้อปลาแป๊บเดียวก็สุกแล้ว หอมมากเลยค่ะ อันนี้เราใส่พริกไทยอ่อนเยอะนะคะ เราชอบทานค่ะ กระเทียมเราก็ไม่ต้องทุบ พอทุบพอหยาบๆ ไม่ต้องให้มันละเอียดมาก เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ หอมพริกไทยฉุนมากเลย เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วย ซอส ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย ผงชูรสเราไม่ใส่ น้ำตาลเราไม่ใส่ค่ะ เพราะตัวน้ำมันหอยเองเขาก็ค่อนข้างจะออกหวานแล้ว นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเนื้อปลาสุกก็ใช้ได้เลยนะคะ พวกเครื่องเทศอะไรเขาก็จะสุกพร้อมกับเนื้อปลาเลย เติมน้ำนิดหน่อยมันแห้งไปค่ะ ทีนี้เราก็จะชิมก็ได้ค่ะว่าจะใส่น้ำปลาเพิ่มหรือเปล่า แล้วถ้าใครชอบทานหวานติดน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ ผงชูรสใครอยากใส่ก็ใส่ได้ แต่เราใส่เครื่องปรุงแค่นี้ก็พอค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอปลาสุกก็สุกก็ทานได้แล้วแค่นี้ผัดง่ายๆนะคะ ผัดฉ่าเนื้อปลากระพงค่ะ เราใส่มะเขือ พวงลงไปด้วยเราชอบทาน เมนูสามารถดัดแปลงได้ค่ะ อยากจะเพิ่มอะไรเพิ่มเติมอะไรเข้าไปก็เพิ่มได้ เนี่ยค่ะแค่นี้เองเครื่องปรุงไม่ต้องเยอะเลยสุกแล้ว พอเนื้อปลาสุกทุกอย่างก็สุกก็ใช้ได้เลยค่ะ พริกไทยอ่อนทานดีนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆก็ทานพวกสมุนไพรสร้างความอบอุ่นให้ร่างกาย โอเคค่ะสุกแล้วเรานำไปใส่จานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเมนูผัดฉ่าปลากระพงค่ะเป็นเมนูง่ายๆที่เราทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไว้ไปทานกับข้าวค่ะ พริกไทยเราใส่พริกไทยเยอะนะคะเม็ดพริกไทยอ่อนค่ะเราชอบค่ะ กระเทียมเราก็ไม่ต้องสับโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆ เมนูผัดฉ่าเนื้อปลาค่ะปลากระพงนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ